ค่ะ
ที่นี่แน่นอนว่าธารน้ำใจก็ยังส่งต่อให้กับผู้ประสบอุทกภัยอย่างต่อเนื่องทางภาครัฐ ภาคเอกชนรวมไปถึงภาคประชาสังคมนะคะอย่างเช่นมูลนิธิเซิ่งหมู่ธารน้ำใจสุไหงโกลกค่ะ
อืม
ก็มีน้ำใจที่จะช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้ท่านวิชิตชาติอุดมลาภเจริญกิจอยู่ในสายกับพี่รับขับข้าวแล้วด้วยต้อนรับเข้าสู่รายการสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้สภาพอากาศในพื้นที่เป็นยังไงบ้างคะหัวหน้า
วันนี้เหรอฮะวันนี้มืดครึ้มฮะเหมือนฝนทำท่าจะตกมาฝนตกมา
ค่ะ
อืม
สองสามวันแล้วฮะตอนนี้
อื
อ
มืแต่ท้องฟ้าไม่ได้ปลอดโปร่งอย่างที่คิดไว้นะคะแต่
ม แสดงว่าอาจจะเหมือนกับฝั่งนี้เหมือนกัน
ไม่เลยครับไม่เลย
ใช่ค่ะทีนี้ด้วยความที่หน่วยงานของเราเนี่ยโดยเฉพาะมูลนิธิเราลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมาตลอดแต่ว่าภารกิจแรกที่มูลนิธิเซิ่งหมู่ธารน้ำใจสุไหงโกลกในพื้นที่ประสบอุทกภัยได้มีอะไรบ้างคะ
นะฮะ ภารกิจแรกในวันที่ที่น้ำน้ำน้ำมาอย่างอย่างอย่างฉับพลันอย่างนั้นนะคือเราได้
ค่ะ
ประสานทางทางจังหวัดได้ประสานทางปภจังหวัดประสานเราก็ให้เราเข้าไปช่วยเหลือในตำบลอำเภอระแงะก่อนแต่ว่าพอเราเข้าไปถึง
ค่ะ
เข้าไปถึงจุดที่เราจะไประแงะนะมันเข้าไม่ได้
อืม
อืม
เราต้องผ่านที่ลำพูก่อน เราพอผ่านที่ลำพูเรายังเข้าระแงะไม่ได้เราก็ต้องช่วยที่จุดลำพูก่อน
ค่ะ
อ่าวันแรกที่เกิดอุทกภัยเราก็ส่งเรือ เรือท้องแบนนะฮะไปหนึ่งลำก่อนช่วงเช้า
ค่ะ
อ่าพอช่วงสายๆ ทีมงานที่อยู่แยกลำพูบอกว่า ต้องการเรือสนับสนุนอีกเพราะว่าหน่วยงานที่จากต่างจังหวัดจากหาดใหญ่จากพัทลุงทุ่งสงเนี่ยยังมาไม่ถึงเราก็ต้องนำเรือจากเราเนี่ยเข้าไปช่วยอีกลำหนึ่งเรือท้องแบนก็ อ่าในพอ เราช่วยตรงจุดที่ลำพูที่หนักแล้วแล้วก็คราวนี้เราก็เข้าไปในจุดที่ อำเภอระแงะแล้วเข้าไปถึงที่น้ำตกซีโป
ค่ะ
ที่เข้าไปช่วยคุณยายอะไรพวกนี้ฮะออกมา
อืม
ค่ะ
ได้ ถึงกว่าจะน้องๆภารกิจวันนั้นกว่าจะเสร็จได้ตีสองกลางคืน
โอ้โฮ
นะฮะแล้วก็กลับมาพักผ่อนเช้ามา ไปอีกรอบนึงพอดีเขาทางอำเภอก็ประสานให้เข้าให้เข้าไปช่วยอีกรอบนึงก็ไปอีกรอบนึงฮะ
ค่ะ
อืม
เข้าไปอีกรอบนึงพอไปเสร็จก็เสร็จภารกิจของวันนั้นเสร็จอีกวันนึงก็ไปที่ ได้ข่าวว่า สายบุรีน้ำขึ้นอีกก็ไปสายบุรีต่ออีกอยู่สายบุรีสองวัน
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ภารกิจปีคราวนี้น้ำน้ำคือ เราไม่คาดคิดว่ามันจะ ท่วมอะฮะจริงๆเรา standby ไว้ในอำเภอสุไหงโกลกเพราะเรากลัวอำเภอสุไหงโกลกเนี่ยมันจะท่วมตลอด
ค่ะ
ค่ะ
เรา standby ไว้ว่ามูโนะกลัวมูโนะเขื่อนจะพังวันนั้น
ค่ะ
อืม
แต่มูโนะปีนี้มูโนะไม่ท่วมมันดันไปท่วมทางฝั่งนู้นนะฮะ
อืม
อืม
ปีนี้ทางการจัดการของชลประทานทางเขตมูโนะเนี่ยเขาดีมากเขาทำ ระบบน้ำของเขาคือจากเหตุการณ์ของปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
มันเสียหายมากที่มูโนะแล้วก็เขาก็เลยมีประสบมันเขาเรียกอะไรอะมี เอาเรียกว่าอ่าเขาเคยประสบเหตุแล้วก็เลยรู้ว่าวิธีแก้ไขน้ำให้ผันน้ำไปยังไงก็เลยทางปีนี้ทางชลประทานทางทางชลประทานทางเทศบาลหน่วยกรกในปีนี้เขาอ่าระบบน้ำเขาเก่งมากนะ
อืม ค่ะ หัวหน้าคะ
อืม
ทีนี้แน่นอนค่ะว่าอุทกภัยเนี่ยมันมีการขยายวงกว้าง ในส่วนนี้เนี่ยทางมูลนิธิค่ะ เรามีการแบ่งพื้นที่หรือว่าแบ่งผู้ปฏิบัติงานเนี่ยอย่างไรบ้างคะ
ก็เราแบ่งเป็นชุดนะครับอ่า
ค่ะ
ค่ะ
เรือลำหนึ่งเราไปสิบคน นะฮะ
อืม
เรือลำหนึ่งเราไปสิบแล้วก็เราออกเราออก เราออกไป ยี่สิบคนแล้วก็เรา standby ในพื้นที่อีกสี่สิบ แล้วก็เราของเราเองเนี่ยเราต้องขึ้นไปช่วยที่อำเภอสุขิริน
ค่ะ
ด้วยณวันที่ณวันที่ของลำพูเนี่ยลำพูอะไรเงี้ยน้ำท่วมค่ะน้ำท่วมเนี่ยเราก็ได้ประสานจากทางสุขิรินให้เราเข้าไปช่วยที่ อ่าหมู่บ้านลีลานนท์
ค่ะ
ค่ะ
แต่พอเราสำรวจเส้นทางเราไปไม่ได้เพราะหมู่บ้านลีลานนท์น่ะจนถนนตัดขาด
อืม
อืม
เสาไฟฟ้าล้มสามสิบ สามสิบต้นเราเลยเข้าไปไม่ได้
โอ
คือ้ใครที่จะเข้าไปก็คือต้องต้องเดินเท้าไปเท่านั้นถึงจะเข้าไปถึงได้ฮะก็
ค่ะ
อืม
เลยเราเข้าไปช่วยไม่ได้ทาง ทางอำเภอเขาก็ประสานมาแล้วก็แต่เราเข้าไปไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
เราก็เลยไปช่วยทางแยกลำพูไปลำพูไปละแงะไปสายบุรีนะแล้วก็เสร็จขากลับเสร็จจากสายบุรีสายบุรีเสร็จแล้วก็กลับไปที่หมู่บ้านลีลานนท์ต่ออีกทีหนึ่งไปช่วยอีกทีหนึ่งเพราะตอนนี้น้ำมันเริ่มเริ่มที่จะเข้าไปได้เขาเอา
ค่ะ
เอาแมคโครมาช่วยไถไถหน้าดินให้แล้วแล้วเข้าไปช่วยได้ครับ
อืม
อืม แต่ว่ารอบนี้อย่างผู้ประสบภัยน้ำท่วมบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นอุทกภัยที่หนักสุดในรอบ ห้าสิบ
อืม
ปีเลย แล้วก็น้ำเนี่ยมาเร็ว
ใช่ค่ะ
หนัก
มาก ถ้าถามถึงความยากลำบากหรือว่าอุปสรรคในการลงพื้นที่ในการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเนี่ยเราไปเจอเรื่องอะไรบ้างคะ
หนักมาก ก็เรื่องถนนตัดขาดนี่ฮะถนนตัดขาดแล้วก็ระบบไอ้ถนนแล้วถนนมันเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วอย่างหนึ่งก็คือความอันตรายความมืด
ค่ะ
นะ
ค่ะ
บางอย่างอย่างพอค่ำเนี่ยเนี่ยอย่างลำพูอะไรเงี้ยเนี่ยเขาก็จะตัดไฟหมดละ
อ
เราก็ได้
ื
อืม
ใช้ใช้ได้เฉพาะไฟฉายที่เราติดตัวเอาไว้แค่นั้นเองครับ
ม ค่ะ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้การทำงานค่อนข้างยากลำบากในการลงไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ลำบากใช่ ถูกต้องค่ะ หัวหน้าค่ะทีนี้ในส่วนของการ
ใช่ครับถูกต้อง
อ่า ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ แน่นอนว่าเราไม่ทำงานคนเดียวอย่างแน่นอน ในส่วนนี้เนี่ยเรามีการทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่นยังไงบ้างคะ
ใช่
นี่ฮะเราเราเนี่ยเราจะมีภาคีเครือข่ายของเราสิบสี่จังหวัดภาคใต้
อืม
อ่าโดยมูลที่ท่งเซียเซี่ยงตึ้งหาดใหญ่เนี่ยเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ประธานของสิบสี่จังหวัดภาคใต้แล้วก็ขึ้นอยู่กับปอยตึงกรุงเทพ
อืม
แล้วก็แล้วก็เรามีอีกสมาคมหนึ่งก็คืออ่ากู้ภัยภาคใต้นะฮะเรานี่เราก็จัดกู้ภัยภาคใต้คือพวกทีมที่จะลุยในการที่เข้าไปช่วยอุทกภัย
ค่ะ
น้ำท่วมไฟไหม้อะไรพวกนี้เราก็จะมีทีมเข้าไปช่วยฮะตอนนี้แล้วตอนนี้เราตอนนี้ณตอนนี้เราจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเยียวยาแล้วครับอย่างเมื่อวานเนี่ยเราก็จะ
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์เนี่ยเราจะไปเยียวยาอย่างเดียวเลยเอาข้าวสารอาหารแห้งไปแจกให้ประชาชนนะครับตอนนี้
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวก่อนจะไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวถามหัวหน้าอีกนิดนึงว่าอย่างการลงพื้นที่แต่ละครั้งเนี่ยแน่นอนว่าน้ำมันก็ระดับสูง
คือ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 
อืม
บางพื้นที่ก็ระดับน้ำก็ไหลเชี่ยวแรง เรื่องของเป้าหมายของการปฏิบัติภารกิจแต่ละครั้งรวมถึงการเน้นย้ำความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงานเนี่ยเรามีการเน้นย้ำกันยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ
<coughs> คือของเราเนี่ยถ้าถ้าไม่มี safety เกี่ยวกับชุดชุดที่เราจะใส่อ่ะนะฮะไม่มีไม่มีชุดเขาเรียก
ค่ะ
พี อี อะไรพวกนี้นะไอชุด
ค่ะ
เขาเรียกชุดชุดชูชีพนะฮะชุดชูชีพไม่มีเนี่ยเราก็จะไม่ให้ลงเรือเราจะให้อยู่แต่บนบกอย่างเดียว
อืม อืม
เพราะเรากลัวว่าเวลาเราไปช่วยผู้ประสบเหตุแล้วเดี๋ยวเราจะประสบเหตุเข้าตัวเองอันนี้เราจะเป็นภาระของเราอีกแล้วก็
อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม
เราต้องคำนึงถึงว่าเราไปช่วยให้เขาปลอดภัยชีวิตเราเองที่เราไปช่วยเราก็ต้องปลอดภัยด้วยไม่ใช่เราไปช่วยเขาปลอดภัยแต่เราไม่ปลอดภัยกับชีวิตตัวเองก็มันก็ไม่น่าที่จะเกิดเหตุอย่างนี้ได้
อืม
ก็เลยบอกน้องๆเสมอว่าจะไปช่วยใครก็ตามเราต้องคำนึงถึงเราด้วยว่าเหตุที่เราจะเข้าเนี่ยเราต้องประเมินหน้างานว่าเราเข้าแล้วเราสามารถปลอดภัยไหมถ้าไม่ปลอดภัยเราต้องหาผู้เชี่ยวชาญหรือชำนาญกว่าเราเข้าไปที่เกิดเหตุให้ได้นะฮะ
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้เพราะว่าอย่างอย่างอย่างท้องน้ำเนี่ยเราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าตรงไหนเป็นเป็นจุดที่ลึก
อืมใช
หรือตื้น
่
พอเราเข้าไปถึงเราเราลงไปปุ๊บน้ำมันปุ๊บมิดหัวเลยอย่างเงี้ยถ้า
ค่ะ
อืม
ใครไม่มีชุดชูชีพเนี่ยจมแน่นอนฮะ
อืมแน่นอนว่าเรื่องความปลอดภัยเป็นเรื่องที่ต้องคำนึงสูงสุดนั่นเองนะคะ
อืม
ก็เลยทำให้ห้วงที่ผ่านมาเนี่ยทางมูลนิธิเซิ่งหมู่ธารน้ำใจสุไหงโกลกก็สามารถลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยได้อย่างปลอดภัยรวมถึงเจ้าหน้าที่เองก็ปลอดภัยแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าสถานการณ์ในตอนนี้ก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วด้วย
ถูกต้อง คลี่คลาย
ก่อนจะไปถึงเรื่องของรับบริจาค
ใช่ค่ะ
หัวหน้ารู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มีโอกาสแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยให้ปลอดภัยในครั้งนี้ค่ะ
ก็เราผมเองก็มีความภูมิใจในตัวเองนะว่าที่ว่าเราเข้ามาอยู่จุดนี้แล้วก็เราสามารถสอนน้องๆให้มีจิตใจเผื่อแผ่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทยไม่ว่าศาสนาไหนเราก็ต้องช่วยกันทั้งหมดเพราะว่า
ค่ะ
พุทธคริสต์อิสลามอะไรเนี่ยเราก็ต้องช่วยเราอย่าไปแบ่งแยกว่าใครเป็นใครนะเราคือเราบอกบอกน้องๆกันเสมอว่าเขาคือมนุษย์เหมือนเราที่เราต้องช่วยเหลือเขาตลอดเวลานะฮะอย่างเงี้ยแล้วก็ <coughs> อย่างหนึ่งน้องๆทุกคนเนี่ยก่อนหน้านี้พวกผมไปฝึกมาส่งน้องๆเข้าไปฝึกกู้ภัยน้ำเชี่ยวอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าเราเตรียมสถานการณ์แล้วว่าบ้านเรามันต้องเกิดแน่นอน
ค่ะ
เพราะว่าบ้านเราเนี่ยมันติดมันติดทะเลติดชายคลองเนี่ยสักวันหนึ่งมันต้องเกิดแน่เพราะว่าอย่างภูเขาเนี่ยภูเขาก็โดนเขาตัดไม้จนเกือบหมดแล้วมันก็โล้นแล้วผมนึกแล้วว่ามันต้องเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แน่นอน
อืม ค่ะ
เออก็เลยต้องฝึกเอาน้องๆเลยไปฝึกกันเกือบหมดสี่สิบห้าสิบคนผมส่งน้องก็ไปฝึกตลอดนะ
อืม ค่ะเยียด
อืม
ยอดเยี่ยมมาก แล้วก็ชื่นชมด้วยนะคะส่วนภาพบรรยากาศที่เห็นก็เป็นภาพบรรยากาศปาน
ใช่ค่ะ
การปฏิบัติหน้าที่การช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงที่ผ่านมานั่นเอง
ในช่วงที่ผ่านมา ใช่ ก็จะเห็นนะคะ เหมือนอย่างที่หัวหน้าบอกว่าต้องมี อ่า ชูชีพที่ใส่
อา
เพราะถ้าหากว่าใครที่ไม่มีชูชีพเนี่ยต้องอยู่บนเรือเท่านั้น
ครับ
ถูกต้อง
ห้ามลงเด็ดขาด เพราะต้องคำนึงถึงความปลอดภัย
อยู่อยู่บนบกเลยฮะไม่ให้เรือเลยอยู่บนบกเลย
อ๋ออยู่บนบกไว้ก่อน <chuckles>
คือไม่ให้ลงปฏิบัติภารกิจเลยว่าอย่าง
ครับ
อืมใช่ค่ะ
งั้นนะคะ
ครับผม
ทีนี้สุดท้ายค่ะหัวหน้าขา ในส่วนของการปฏิบัติหน้าที่หลังจากสถานการณ์อุทกภัยเนี่ยเริ่มคลี่คลายในส่วนของการเปิดรับบริจาคอะไรเนี่ยตรงนี้น่ะค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะหัวหน้าขา
ก็อย่างพอเราไปช่วยเขาเสร็จแล้วเรานี้เราก็มาขอรับบริจาคในอำเภอสุไหงโกลกและอำเภอข้างเคียงเนี่ย
ค่ะ
วันแล้วก็เราก็ได้ชุดแรกที่เราไปไปแจกให้ที่หมู่บ้านลีลานนท์หมู่บ้านจุฬาภรณ์สิบสองเนี่ย
ค่ะ
ไปที่ห้าร้อยกว่าชุดแล้วก็น้ำน้ำดื่มประมาณพันกว่าแพ็คนะฮะ
อืม
ก็เอาไปแจกให้ประชาชนเพราะว่าเขาโดนตัดขาดจากไฟฟ้าเป็นอาทิตย์
ค่ะ
นะแล้วก็น้ำน้ำดื่มของเขาเนี่ยไม่สามารถดื่มได้เพราะว่าน้ำน้ำโคลนมันลงในบ่อหมดนะเพราะเขาเขาใช้น้ำบ่อกันนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็เราก็ต้องเอาน้ำเปล่านะน้ำดื่มน้ำขวดเนี่ยไปให้เขาตอนนี้วันนั้นก็ไปดูก็น่าสงสารบางบ้านเนี่ยนะครับพังเลย บ้านนี่โดนดินสไลด์ทับพังหมดเลยฮะเยอะมากที่เป็นอย่างนั้น อย่างสำรวจอย่างในอำเภอที่เขาสำรวจสามสิบหกหลังคาเรือนที่บ้านโดน
อืม
ดินสไลด์ทับพังนะครับ
ค่ะ
ค่ะนี่นะคะ
อืม
แล้วตอนนี้เนี่ยทางมูลนิธิเรายังคงเปิดรับบริจาคเพื่อจะส่งต่อธารน้ำใจให้กับผู้ประสบอุทกภัยอีกไหมคะ
ยังเปิดอยู่ครับยังเปิดอยู่เพราะว่าคนที่ยังไม่ได้อีกก็มีอย่างเมื่อวานเนี่ย
อืม
อืม
อย่างเมื่อวานเนี่ยเราก็ไปตกตกเก็บตกที่สุขิริน
ค่ะ
อาหาตำบลเกียร์อีกประมาณสองร้อยกว่าชุดก็บ้านก็หนักเหมือนกันแต่ว่าวันนั้นที่มันมันแยกเป็นซ้ายขวาครับถนนเป็นแยกเป็นซ้ายขวาวันวันแรกที่เราไปเราไปทางขวาอย่างเมื่อวานนี้เราไปทางซ้าย
อืม ค่ะ อืม
นะ มันมันจะห่างกันหลายกิโลครับ
ค่ะ
อืม หัวหน้าค่ะ ถ้าหากว่าในส่วนของช่องทางการร่วมรับบริจาคเนี่ยค่ะ ประชาชนที่สนใจเนี่ย เขาสามารถร่วมทางช่องทางไหนได้บ้างคะ
เอ่อบริจาคในบัญชีของมูลที่สมุทานน้ำใจได้เลยครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่งส่งเป็นเป็น ไอ ดี ไลน์ ไอใบเสร็จอะไรพวกนี้มาได้เลยฮะเราจะได้เบิกจ่ายส่วนของตรงนั้นออกมาซื้อของให้ประชาชนได้
อ
อืม นะคะ
ืม
ก็ถือว่าเป็น มูลนิธิที่ทำด้วยใจช่วยเหลือพี่น้องประชาชนถึงแม้ว่าตอนนี้สถานการณ์ในพื้นที่จะคลี่คลายกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วแต่เรื่องของการเยียวยาช่วยเหลือก็ยังคงมีมาอย่างต่อเนื่องนะคะขอบคุณทางหัวหน้าวิชิตชาติอุดมลาภเจริญกิจด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ที่วันนี้มาแบ่งปันแล้วก็ได้บอกถึงสถานการณ์การช่วยเหลือในห้วงที่ผ่านมากับสถานการณ์อุทกภัยในครั้งนี้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเน้นย้ำกับคุณผู้ชมอีกหนึ่งครั้งนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ว่าภารกิจที่เราเห็นการปฏิบัติหน้าที่ของมูลนิธิเซิ่งหมู่ท่านนำใจสุไหงโกลกเหล็กเดียวในภาพบรรยากาศที่ผ่านมาเป็นในห่วงของการเกิดอุทกภัยในช่วงที่ผ่านมานั่นเองนะคะ
ค่ะ ถูกต้องนะคะ
เป็นภาพบรรยากาศการช่วยเหลือการลงไปลำเลียงผู้ประสบอุทกภัยออกจากพื้นที่รวมถึงแม้ว่าตอนนี้สถานการณ์คลี่คลายลบเข้าสู่ภาวะปกติแล้วก็ยังคง
ช่วยเหลือ
ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือส่งมอบถุงยางชีพส่งต่อทานนำใจให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่นั่นเองนะคะ
ถูกต้อง
ก็ถือว่าเป็นภารกิจที่เราทุกคนรวมด้วยช่วยกันค่ะส่งมอบกำลังใจให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่นั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ
ส่วนใครอยากจะช่วยเหลือต่อเนื่องหลังจากนี้ก็สามารถติดต่อหน่วยงานมูลนิธิในพื้นที่ไปได้เลยนะคะ
ไปรวมกันได้ ใช่แล้วนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันในช่วงนี้นะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยพี่น้องในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยต้องการความช่วยเหลือมากที่สุดนะคะ
อืม ใช่ค่ะ